สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะกิฟก็จะมาตอบคำถามที่มีคนถามมาว่า ใช้อะไรทำไมหน้าถึงขาวใสขึ้นนะคะ ก็คือกิฟใช้ครีมคูเวตนั่นเอง คือใช้มาตลอดและก็คือยังไม่เคยเปลี่ยนครีม ไม่สบายนิดนึงนะครีมตัวนี้นะสรรพคุณจะช่วยในเรื่องความกระจ่างใส ปรับผิวให้เรียบเนียน แต่ตัวนี้มันจะมีด้วยกัน 3 สูตร สูตรแรกคือสูตร original คือสูตรที่กิฟใช้ก็คือ ปรับให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียน ก็คืออันนี้คือสรรพคุณของตัวแรก ส่วนตัวที่ 2 ก็คือสูตรสิว สูตรสิวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดสิวโดยเฉพาะนะคะ ส่วนสูตรที่ 3 เนี่ยก็คือสูตรอายุ 30 ขึ้นไปก็คือสูตรคาทองนะคะ สูตรเนี้ยก็คือจะสำหรับวัยผู้ใหญ่ที่มีอายุเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือกิฟใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเช้ากับก่อนนอนเห็นผล 100% นะคะ ก็ตอนนี้ก็มีขนาดทดลองแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะทดลองใช้ขนาดทดลองนะคะ ราคา 250 บาท แล้วก็ขนาดกระปุกใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ราคา 690 บาท อย่างนี้ 5 กรัมนะคะ อย่างเงี้ย 20 กรัมนะคะ แล้วก็กันแดดที่ใช้นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะ ตัวนี้